นี่ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง KORN ฟรีสไตล์ กับเกม ฟรีไฟ เช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีใส่โค้ด เติมเพชร ฟรีไฟกับ AirPay นะครับผม แบบว่าเราต้องใส่โค้ดแล้วก็เราไปเติมในผ่านแอป AirPay นะครับ แค่ สามสิบห้า บาทเราก็ได้ประมาณ สี่ร้อย หกสิบ เพชรนะครับผม อ่า ถือว่าได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผม แค่ทุกคนเติม ขั้นต่ำครบที่เขากำหนดนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะบอกนะครับว่าเติมยังไงนะครับผม แล้วก็ไปกรอกโค้ดยังไงนะครับผม การกรอกโค้ดนะครับ มันก็จะมีสองวิธีนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีที่หนึ่งแล้วก็วิธีที่สองนะครับผม วันนี้ก็จะไม่มีอะไรมาก นะครับ
Chegou a hora, solta o som.
จะมาแนะนำเติมเพชรผ่าน AirPay นะครับผม แล้วก็วิธีกรอกโค้ดเนาะ ถ้าคนไหนที่รู้แล้ว ที่มาดูในคลิปผมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาดูแวะดูแวะชมในคลิปผมนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะ ครับก็ไปดูกันได้เลยนะ
Chegou a hora,
ครับผม
solta o som.
ก่อนจะไปดูนะครับ ขอให้น้องๆหรือพี่ๆนะครับ ขอสละเวลานิดนึงนะ ผม
Chegou a hora, solta o som.
ช่วย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปให้ผมด้วยนะผม เพื่อเป็นกำลังใจนะผม ให้ผมทำคลิปต่อไปนะผม ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปดูวิธีที่หนึ่งกันเลยนะครับ ไปเลย นี่เราก็จะไปดูวิธีที่หนึ่งเนาะ สำหรับการ ใส่โค้ดนะครับ แล้วก็การ จำ โค้ดก่อนนะครับผม นี่ครับ นี่ก็คือกิจกรรมช่วงจะถึงปีใหม่นี้เนาะสำหรับ จี เอ็ม ก็สร้างกิจกรรมของ ของขวัญซานต้านะครับผม เติมครบ ได้เพชรคืน เต็มเป้านะครับผม สำหรับใครนะครับที่เติมหนึ่งร้อยเพชรก็ได้หนึ่งร้อยเพชร ถ้าเติมครบสามร้อยเพชรก็ได้เพิ่มอีกห้าสิบเพชร เติมครบห้าร้อยเพชรก็ได้เพิ่มห้าสิบเพชรนะครับผม ถ้าทั้งหมดเติมครบ ห้าร้อยเพชรได้ทั้งหมดเจ็ดร้อยเพชรนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม กิจกรรมนี้ถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ ใครที่ยังไม่เติมนะครับผมก็รีบไปเติมกันเลย เดี๋ยวจะหมดกิจกรรมก่อนนะครับ นี่ เราจะมาดูที่กิจกรรม AirPay นะครับผมกับ Free Fire นั่นเอง กิจกรรมตัวแรกนะครับผม สามสิบห้า บาทได้ สามร้อยหกสิบห้า เพชรนะครับผม มันเป็นกิจกรรมวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานะครับ ที่ผ่านมาแล้วนะครับผม นี่ผมจะมา สอนใส่โค้ดวันที่ สามสิบห้าบาท สี่ร้อยหกสิบเพชรนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบหก ธันวานี้นะ ถ้าใครนะครับก่อนจะใส่โค้ดตัวไหนครับดูวันที่นะครับดูวันที่ตรงนี้นะครับที่ผมวงไว้นะผมถ้าเราใส่วันที่ผิดมันก็ใส่ไม่ได้เนาะ น้องๆคนไหนนะครับที่กำลังหาวิธี ใส่โค้ดที่ AirPay เขามีให้นะผมว่าไปใส่ตรงไหนนะผม ไปดูกันได้เลยนะครับว่า ใส่แล้วเติมเพชรแล้ว ได้จริงหรือเปล่านะผม ได้ สี่ร้อยหกสิบ เพชรจริงหรือเปล่านะครับหมดแค่สามสิบห้าบาทนั่นเองเนาะ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะทุกคน ให้ทุกคน กดคำว่า คลิกเลยนะผมสำหรับวิธีที่หนึ่งเนาะ ก่อนจะไปก่อนจะไป ใส่โค้ดนะให้น้องๆจำโค้ดตัวนี้ก่อนเนาะสีดำๆนะที่ผมวงไว้นี่เนาะ จำโค้ดตัวนี้ไว้ก่อนนะครับก่อนจะไปลง ที่แอป AirPay เนาะ น้องๆต้อง เอาปากกามาเขียนโค้ดไว้ก่อนนะครับมันคัดลอกไม่ได้เนาะ เราต้องไปกรอกโค้ดที่แอปเนาะ อ่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็กดคลิกเลยครับ นี่นะครับถ้าน้องๆคลิกเข้ามาแล้วนะครับมันจะมาสู่หน้านี้นะให้น้องๆ เอาโค้ดที่น้องๆจำมาหรือจดมานะครับมากรอกใส่ตรงนี้เลยนะครับผม อ่า กรอกโค้ดที่น้องๆ เอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าน้องๆใส่เสร็จแล้วมันจะมีคำว่าเพิ่มเพิ่มตรงนี้เนาะ นี่พี่บอกวิธีใส่โค้ดนะพี่ยังใส่ไม่ได้เนาะมันยังไม่ถึงวันที่ยี่สิบหกเลยเนาะ นี่เลยใส่โค้ดแล้วกดคำว่าเพิ่มไปเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีที่สองเนาะทุกคน นี่สำหรับวิธีแรกนะ ให้ทุกคนเอาโค้ดที่น้องๆจดมามากรอกตรงนี้เลยนะครับอ่าไปดูวิธีที่สองกันเลย นี่ก็คือวิธีที่สองนะครับผม วิธีที่สองนี้ให้ทุกคนนะครับเข้ามาในแอป AirPay นะครับผม เข้ามาในแอป AirPay นะครับหน้าแรกมันก็จะสู่หน้านี้เลยนะครับ ว่าเราจะไปใส่โค้ดที่เราเขียนมาที่เราไปจำมาในเกม Free Fire เนาะ ให้ทุกคนกดคำว่าคูปองนะครับเนี่ยข้างบนที่ผมวงไว้นี้นะกดคำว่าคูปองไปหนึ่งทีครับ อ่า ให้ทุกคนเลือกคูปองของฉันนะ กดเข้าไปเลย อ่าแล้วน้องๆก็โค้ดมาเติมตรงนี้เลยครับ ที่น้องๆเอามานะครับให้มาเติมตรงนี้เลย
ไอ้สัส
ถ้าเติมเสร็จแล้วกดคำว่าเพิ่มไปเลยนะครับ
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
อ่าเราไปดูการเติมเกมกันเลย นี่นะครับทุกคน อันนี้เราก็กรอกโค้ดไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะมาเติมเพชรนะครับ แต่ละกิจกรรมของ AirPay มันก็มีมาเรื่อยๆนะครับทุกคน ต้องอ่านดูนะครับว่าเขาให้เติมเท่าไหร่นะครับผม เติมราคาเท่าไหร่ เติมกี่รอบนะครับ ให้ทุกคนอ่านดูกิจกรรมดีๆก่อนเติมนะครับผม โค้ดที่ผมกรอกลงวันนี้นะครับ ก็คือเติม สามสิบห้า บาท สี่ ครั้งนะครับ ถ้าเราเติมโค้ดไปเขาเอาเขาจะเก็บเราแค่ สามสิบห้า บาทนะครับผม เราจะได้เพชรทั้งหมด สี่ร้อย เพชร แล้วก็เรามารับในเกมอีก หกสิบ เพชรนะครับ ให้มันเป็น สี่ร้อยหกสิบ เนาะ อันนี้เราก็จะไปเติมเกมกันเลยเนาะ ให้ทุกคนเข้าที่เติมเพชรเลย ให้ทุกคนเลือกที่ราคา สามสิบห้า บาทนะครับผม กดเติมไปทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน เติมเลยครับ นี่เราก็เติมครบทั้งหมด สี่ ครั้งแล้วนะครับ เราก็ได้มาเพิ่มมาเป็น เก้าร้อยแปดสิบ เพชรแล้วเนาะ เมื่อกี้เราก็มี ห้าร้อยหก ห้าร้อย กว่าเพชรเนาะ ทีนี้เราจะไปรับอีก หกสิบ เพชรนะครับทุกคน เอากาออกเลย ให้ทุกคนเข้าไปที่กิจกรรมนะ เข้าที่ประกาศเลยนะครับ นี่ครับ เราจะมารับอยู่ตรงนี้อีก สี่สิบ เพชรนะครับผม ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยใครนะครับที่เติม สามสิบ บาท สองครั้งก็มารับตรงนี้ได้นะครับ วันละ หกสิบ เพชรนะครับผม ให้กดรับสิทธิ์ไปเลยนะครับ อ่า โอเคครับผม คลิปผมก็จะมีวิธีแนะนำเติมโค้ด Free Fire กับ AirPay นะครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะ ให้ทุกคนนะครับว่าคลิปผมนะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมจะรู้ข่าวสารดีๆผมก็จะมาแนะนำอีกนะครับว่าทำยังไงนะผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
Not the thermometer, bitch.